สวัสดีครับ ผมกุ๊กก้ากระทะด้ามครับ จากช่องศิษย์ไก่โต้ง Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการถอดเบาะรถยนต์ ของ Mazda BT 50 Pro นะครับ ผมเพิ่งไป เรียนรู้มา ก็เลยจะมาสอนพี่ๆน้องๆที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับว่า
ทำ ถามก่อนทำไมถึงเรียนรู้
ทำยังไง
เพราะว่าถอดไม่ได้ใช่ไหม
ก็ ผมซื้อรถมาแล้วผมถอดไม่ได้ ผมก็เลยไปเรียนจากช่างมา เขาก็เลยสอนมาก็เลยอยากจะมาบอก
ทำไมถึงถอดคะทำไมถึงถอดเพราะอะไร
ก็เปลี่ยนเบาะใหม่ครับก็เลย
โอเคค่ะ
ถอดออกมาเพื่อที่จะใส่เบาะ
ไปดูค่ะ
ครับ
อุ้ยมีลำไยสวยลำไยเยอะ
ครับลำไย เต็มต้นเลย
จ้ะ
อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ
แบ่งลำไยให้กิน <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ถ้าลูกจะบอกว่าลูกค้าถ้าผ่านมาทางนี้ก็แวะมาได้นะคะดูทีลำไยเต็มหัวเลยอ่ะเฮ้ยสวยอ่ะโอเคค่ะ
เอ้ยยาก ก็เปลี่ยนรถใหม่นะครับ คันเก่าก็เป็น Honda Civic FC พอดี รถคันนั้น
มันไม่เหมาะเนาะ
อันนี้ก็ หุ้มเบาะ รองหัว อ๋อผมลืมมันต้องถอดเบาะหุ้มตัวนี้ออกด้วยเพราะว่ามันเป็นหนังหุ้มหมดเลย
อ๋อฮะ โอเคงั้นให้เวลากุ๊กก้าถอดก่อน โอเค
Mazda BT 50 Pro นะครับ บางท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่าการถอดที่รอง เบาะข้างบนนี้นะครับ ที่รองหัวเนี่ยนะครับ มันจะ เหมือนกับ ยี่ห้อรถอื่นๆนะครับ เหมือนกัน แต่ว่าวิธีถอด ไม่เหมือนนะครับ
ไม่เหมือนซีวิกไม่เหมือนซีวิก
บางรุ่นใช่บางรุ่นก็จะ แค่กดปุ่มนะครับนี่ปุ่มนี้แม่ซูมเนี่ย แค่กดปุ่มนะมันจะมีปุ่มทุกรุ่นก็จะมีปุ่มนะครับพอกดปุ๊บนะครับ
ปุ่มแล้วกดแล้วก็ดึงขึ้นเลย
แล้วก็ยกขึ้นนะครับ
ปุ่ม
บางรถบางรุ่นมันจะ
อ่าฮะ ถอดได้เลย
ถอดได้เลยนะครับ ถอดได้เลย แต่รถรุ่นนี้นะครับ Mazda BT 50 Pro นะครับ มันจะถอดไม่ได้ ผมก็เพิ่งรู้ แล้วผมก็ต้องไปถามช่าง เทคนิคเขานะครับ เขาบอกว่าที่ถอดต้องใช้กุญแจด้วยนะครับ ตากล้องอ้อมมาฝั่งนี้นะครับ วิธีถอดนะครับ ผมก็จะมาทำให้ดู คนที่ไม่รู้นะครับ คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มันจะมีนี่ครับ มีสลักอยู่นะครับ เล็กๆนะครับ เท่าปลายกุญแจนะครับ เราก็ใช้นะครับ ปลายกุญแจนะครับ ปลายกุญแจรถเรานี่แหละ จับให้แน่นหน่อยเดี๋ยวหัก เสียบเข้าไปนะครับ นี่ครับ เสียบเข้าไป กึก เนี่ยฮะส่องดูนะ เห็นไหมมันก็จะเข้าไป แล้วเราก็กดฝั่งนี้นะครับ ตัวล็อก แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ ดันขึ้นไป ทำคนเดียวมันก็จะยากหน่อยนะฮะ มือก็เจ็บนะครับ ประตูหนีบ ไม่รู้จะพูดคำไหนโง่ ประตูหนีบ นะครับ กดเข้าไปเห็นไหมฮะ กดเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ มันก็จะหลุดออกมา อันนี้ เฉพาะคนที่ไม่รู้นะฮะ <laughs> คือผมซื้อมาวันแรก ผมก็ซื้อเนี่ยแหละ ไอ้ที่คุมเบาะมานะครับ ที่คุมเบาะมาใส่เนี่ย ผมก็ เอาแล้วไงถอดไม่ได้ เพราะว่าผมขับซีวิกอยู่ซีวิกมันแค่กดแล้วก็ยกขึ้นได้นะครับ แต่ไอ้ Mazda BT50 Pro เนี่ย ผมทำจนเหนื่อย ผมต้องโทรไปถามช่างเทคนิคที่ศูนย์ที่ไปเอาออกรถมา
ผู้ไม่รู้คือผู้ไม่ผิดครับ
ถึงใช่ถึงบางอ๋อ
<laughs>
ผมก็เลยมาทำคลิปให้พี่ๆน้องๆ
ค่ะ
คนที่ ออกรถ Mazda นะครับ ดูวิธีเอาออกนะครับนะ
โอเค
วิธีใส่ก็เหมือน <laughs> ใส่ทั่วๆไปแล้วครับ เสียบลง ปกตินะครับ เสียบลงเลย กึ๊บแล้วก็กด
ปรับขึ้นลง
กึ๊บ
ได้เลย
ขึ้นลงก็ปกติมันรถทั่วไปก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิป ให้ดู ต่อๆไปนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย ขอบคุณครับ